สวัสดีครับ ผมกิตกิตตินันท์นะครับผมในโอกาสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับได้รับการสถาปนามาครบ หนึ่งร้อยห้า ปี ผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับพี่น้องชาวจุฬาทุกคนเลย มาวิ่งร่วมกันในงานจุฬา หนึ่งร้อยห้า I'm Possible Run วิ่งหฤหรรษ์บันดาลใจ ในงานนี้นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนมาวิ่งสะสมไมล์การวิ่งออนไลน์ให้ครบ หนึ่งร้อยห้า กิโลหรือเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับผมในเวลา หนึ่งร้อยห้า วันนะครับเพื่อสนับสนุนนวัตกรรมใหม่ของจุฬานะครับผมในภารกิจยืดอายุคนไทยให้ยืนยาวเกินกว่า หนึ่งร้อย ปี และในงานนี้นะครับผมทุกคนก็สามารถสมัครด้วยตัวเองนะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคมเลยค่าสมัครเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสมัครง่ายๆครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับวิ่งด้วยกันเยอะๆนะครับ